ไม่ใช่อ่ะสลากก็ไม่ใช่ด้วยไม่โดดอ่ะ
ฉลากก็ใหญ่อะ
เออมันอาจจะใหญ่แล้วไม่โดดนี่คามือเลย
ได้เบาเลยกูเอา ยื่นออกไปครับยื่นออกไปยื่นออกไปอีกยื่นออกไปไม่ต้องกลัวตกผมจับอยู่ จะมุด จับมันไว้จับมันไว้มันจะ
แล้วปลาบึก
โอ้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไปตาม
โอ้นะ ไม่น่าเหมือนจัง เฮ้ย
เดี๋ยวซาบิกิ ใช้สายทูโรไง
มาแล้วครับ โดนละ ครับวันนี้มาอยู่ที่
ลองดูเดี๋ยวลองปั่นดูเดี๋ยวลองปั่นดู
ท่าเรือแหลมฉบังครับจะไปหาตก ปลาจิกเหยื่อครับ
คนละเรื่อง
จิกเหยื่อครับเตรียมอุปกรณ์อยู่ครับ
ตอนไปเป็นพระเอก
อืม
แต่ขากลับ
เดี๋ยวเราดูขากลับครับ
อยู่กับข้ามนี้วะ เนี่ยที่มือเนี่ย ตายไหม
เนี่ย
เรือไม้หรอ
ไป
ตายตรงนั้นน่ะ
ได้โอ้ว่าไป
มันปิวแล้วตรงหน้าเลยตาย
บ้าเว้ย
ถุงมีไหม
โดนแล้วครับโดนแล้ว
อ่าฮ่าฮ่า
ที่ตัก
อี
โดนคนแรกเลยครับโดนคนแรก
โอ้สู้
นี่คนแรกก็โดนคนแรกดิ
อ่อนหน่อยพี่หวานหวานไหม อ๋อไม่หนักมาก
ไม่เป็นไรตัวแรกเน้นก่อน
หวานจิกเลยครับ มาเลยครับ
กินชายกอง
ใช่
ปลาอะไร
กำลัง
หมอแล้วอุ้ยสละสละ
มาแล้วครับ
ไอ้ยะ กูไม่จับมือถือถ่ายให้ใครเลยเว้ยตอนนี้กูกูเมาเรือแล้ว
ผมถ่ายกล้องไว้อยู่
ค่าแว่นมาคืนให้ป่ะ
ครับ โอ้เรียบร้อยครับเฮ้ย
ไม่หนักก็มา
ปล่อยซ้ายนะนะเปิดปล่อยซ้ายนะ
อ่า
มันแสงมันเหรอ
ต้องไหนหน้า สำคัญไม่ก้ม
บานอะไร
เอา
อันนี้มันลงช้า
อืม ยังไม่ถึงอีกป่ะเนี่ย โอ้
ประมาณสี่ห้ารอบแล้วก็ปล่อยสายลงอีกใช่ไหม
ใช่ครับไม่ต้องขึ้นมาตรง
ทำไมมันลงถึงช้า เฮ้ยมันถึงแล้ว
น้ำมันไหลน้ำทางน้ำไหลลงแต่ว่าลมดันขึ้นนะครับน้ำทางลมทางไหลขึ้นนี่ใช่ไหมใช่ครับ
กูใจเย็นตึ๊บเลยเขาบอกค่อยๆหมุนแล้วกูใจเย็นตึ๊บเลย
ขอหลวดเลย ลุกมาแล้ว
ขึ้นมาติดอะไรวะ ใช่
เฮ้ย
มานะ
สุดยอด
เฮ้ย
อ้อโอ้
โอ้
เฮ้ยมันตัวใหญ่ตัวใหญ่ใจเย็นใจเย็น
โหแรงยังแรงยังแรง
นาเลี้ยงคันข้างๆหน่อยเวลาหมึกหันมาเงี้ยนาเลี้ยงคันหลบไป
ตัวใหญ่
อ๋ออ๋อผมไม่รู้ครับขอโทษทีครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร กลัวจะโดนน้าเองเลยผมไม่เป็นไรหรอก เอียงข้างๆเอียง
ติดมาโดนยอดกองหรือเปล่าวะเธอ
อุ้ย
ไม่มีน้ำดำนะครับผมเดินเลยถ่ายรูป้
โอ เขาสุดละ
อ้าว
นี่ครับโอ้โหโดนแล้ว
ถ่ายยัง
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
โอเค โอ้ยไอ้ดิยังมีอยู่วะ
หมดแล้วเหลือแค่แล้ว
อ้าวแล้วปลดยังไงอ่ะ
คว่ำหัวลงเลยพี่
ปลดไง ไม่ปลดปลดอย่างนี้เลยไหมปลดบนเรืออย่างนี้เลย
ใช่ใช่
มันโดดลงเรือได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้แล้ว
จิกเหรอ
จิก
ไม่กล้าใส่แว่นเลยเห็นแว่นเอสหล่น
เฮ้ยมาแล้ว
หมุนหมุนหมุนค่อยๆหมุน ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวหมดขาดติดแล้วค่อยหมุน
ได้ยินไหมเมื่อกี้ได้ยินไหม ได้ยินยัง
มันสู้เลย
เออมันตัวใหญ่
โอ้นะ
ไหนมัดที่ไหนดูดิ
ทำไมนะหมานจัง
เออ
กำลังนะ
เฮ้ย
เดียวหมุนได้เลย
เฮ้ย
หมุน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 หมึกหมุน
เอาออกไปยี่ไป
หมุน หมุนหลังอ่ะ ทำไมใกล้ครับ
นี่ดูจี้
เฮ้ย
โทษครับโทษแล้วนะหลบได้แค่นี้จริง
พูดถึงโดนเสื้อนี่ซักไม่ออกนะ
โทษครับ ปะการังข้างหลังอ่ะ
นี่ดู
ของแท้เนี่ย
โอ้โห
มาทั้งกองเลย
เอาก็ตึกๆงั้นเลย
อืมไป
เราไม่ต้องหมุนมาใช่ไหม
เฮ้ยเปลี่ยนแนวเลยใช่ไหม
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วผมไม่ได้ผมอยู่ไม่ได้แล้ว
เรา
<laughs> ผมอยู่ไม่ได้แล้ว
เรายังคงหลักการเดิมอยู่
บอกว่า
เฮ้ยพี่
เบ็ดซาบิกิเขาไม่ไม่ไม่ได้ใช้สายฟูโรให้
มาแล้วครับ
ถ่ายรูปไหม
โดนละ เก๋าครับเก๋า
ใครไม่เก๋าก็ลบปาก
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไอ้เก่าอะแหละเก่าดำๆอ่ะ
หมุน
เฮ้ยทำไมสู้อ่ะกูสลาดเหรอ เฮ้ยโซ
โซ โซใหญ่
ตัวใหญ่แต่มันตัวใหญ่ไง
ก็โยนให้กระป๋องไหม
อืม
อะไรอ่ะพี่พี่เหรอ ไม่ใช่
ไม่ใช่อ่ะสลากก็ไม่ใช่ด้วยไม่โดดอ่ะ
ฉลากก็ใหญ่อ่ะ
เออมันอาจจะใหญ่แล้วไม่โดดกินคามือเลย
ต้องถือรอ
หย่อนแล้วถือกินคามือเลยดุกดุก
เออ ข้าวกระจายเลยกู
บอกแล้วมันไม่ได้กินข้าว ใช่ใช่ใช่ คามือ
อ้าวนอนเล่นๆหลับ
เล่นมาอ่อนๆงี้ใช่ไหม
จ้ะ
เออหลับเล่นๆเหมือนจะนอนจริงเลย
เรื่อยๆ อย่าให้สายหย่อนอ่ะ
ครับ
ทำไมมันเหินไหนล่ะวะหลายคอ
เหรอ ไม่โดดวะ อันนี้ด้วยกระดาษไขมือรีบดู รีบเข้า
นั่นใส่สายสลิง
ไม่ไม่ค่ะ
ตกสลับไม่ใส่
ตกสลาใส่ไม่กิน
ตกกลางวันตกปลากลางวันจำไว้นะถ้าไม่ใช่รอจริงๆไม่ใส่สลิงนะ ถ้าใส่ไม่กินเลย
มาละมาละ
ใส่ก็จะตกก็ลองดูหน่อยก็ใส่แต่ตอนนี้หมายมันปิดอยู่เขาเอาเรือมาตัดเหล็กไปขายกันอยู่
ตื่อวะเธอ
โคตรโหดอะเรือมาเทียบตัดเหล็กไปขายกันเลย แล้วไม่ใช่บริษัทประมูลรัฐบาลนะบริษัทเอกชนเนี่ยกูมีเรือกูเป็นคนดำน้ำกูไปตัด
ตื่อ
ค่อยๆค่อยๆนะครับ
กินคามือ
ค่อยๆนะครับ
ไม่รู้เลยอะไร
คันนะเบาดีจัง ได้ว่า
มาทางนี้แล้วเหรอ มันออก
ปล่อยปล่อย อืม
ไม่ขึ้นเลยเหรอ
ยังยังครับ
ค่อยๆ
มันดิ่งลงอีกแล้ว
เล็กถ่ายวิดีโอ
ตัวด้วย
หันป่ะ
เรือวะ
เดินข้ามไปหัวเรือยกข้ามไหวไหม เดี๋ยวไม้ลงให้ กดถ่ายเร็วๆหมดถือ
เฮ้ยมันจะมุดใต้ท้อง
กดครับง้างออกไปง้างออกไป
ง้างออกอย่าให้มันเข้าใต้ท้องเรือ
ยกเอาไปเอาวิเอาวิ
เรือเรือเรือ
อย่างนั้นนะอย่างนั้นสวน ไปหัวเรือแล้วครับ มานี่ขาเดินอ้อมมา วิ่งอ้อมมาเร็วๆวิ่งอ้อมมา เร็วๆ
เล่นต่อเล่นต่อ
บันเทิงตอนนี้นี่หว่า หัวเรือ เฮ้ยสายนั่นเรืออยู่ไหนอ่ะนั่นเรือ
วนเลยวนวน
สมอเรือระวังสมอเรือเออ
ไปแล้วกลับแล้ว
ง้างออกไปให้ห่างเรือหน่อยนะ
เอาตกทะเลนะเว้ยเฮ้ย สายเมาเลยกูเอา ลมดี
ยืดออกไปครับยืดออกไปยืดออกไปอีกยืดออกไปไม่ต้องกลัวตกผมจับอยู่
ยื่นหน่อยนะระวังเรือ
เอาเบ็ดนี่วางเรือเบ็ด
มันจะมุด จับมันไว้จับมันไว้มันจะ
อะไรนะปลาบึก
มีรู้ตัว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆแชกำมั้ง
เห็นแล้วเห็นแล้วสีขาวแล้ว
โอ้ยอะไรเนี่ยสวาย
จะกำปะ หันไป
เดี๋ยวจะวิ่งไปฝั่งนู้น เยอะลงหน่อยครับหมุนหมุนลง
เยอะเยอะหน่อยค่ะเยอะเยอะเยอะระวังระวังใต้ท้องเรือนะระวังท้องเรือระวังท้องเรือ
ค่อยๆค่อยๆ ถึงช็อกแล้ว แชกำ
ระวังท้องเรือ
เฮ้ยเบียร์เบียร์
ดี
มันคืออะไรวะ เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
ยอด
เอ้ย
โอ้
เอ
เออ
มีสายสี่สิบสี่สิบหรือสาม
อ้วกอ้วกต่อไหม
ไม่อ้วกไม่อ้วก
ไม่อ้วกก็เลยอย่าขาสั้นดิ
สายครับ
โอ้ย